เรามาเริ่มต้นการสร้างเว็บไซต์กันเลยนะครับ สิ่งแรกที่ต้องมีก็คือ Editor นะครับ เราจะใช้เป็น VScode ตัวนี้นะครับทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะ หลังจากที่ติดตั้ง VScode เสร็จแล้วนะครับโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ แล้วทีเนี้ยผมจะเปิดเป็นโฟลเดอร์นะครับ อยู่ใน Document Coding นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของภาษานะ ภาษาที่ผมจะพาเขียนจะเป็นภาษา พี เอช พี นะครับ เริ่มต้นง่ายๆนะ เราก็สร้างโปรเจกต์นะครับ สิ่งที่เราจะทำนะครับคือการทำเว็บไซต์สำหรับการแสดงข้อมูลของสินค้านะฮะ โอเค uh goods stock แล้วกันนะครับ เป็น goods stock แล้วเราก็เลือก select folder นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการสร้าง index นะครับ .html ขึ้นมา เครื่องหมายตกใจไอ้ตกใจนะครับ แล้วก็ใส่ title ให้หน่อยนะครับ show goods นะฮะ จากนั้นนะครับผมจะทำการแสดงเป็น เอช หนึ่ง แล้วกันนะ goods list นะครับ เรียบร้อย แล้วก็เปิดไฟล์กันเลย อ่ะ เนี่ยก็จะได้ good list แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นเว็บไซต์ของเราที่จะเป็น front end นะครับ ต่อไปผมอยากจะเอาข้อมูลของสินค้ามาโชว์นะครับ ผมก็จะหาเป็น goods Fake Store เอ พี ไอ นะ Product นี่นะครับ ก็เราจะมี Product ของเราแล้วนะ ทีนี้เราจะเอา Product ไปแสดงยังไงดีล่ะ อ่า ก็ อย่างที่เห็นนะครับว่า เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยมันก็จะเป็นแค่แท็กนะครับ อย่างเช่นผมอาจจะเอา description มาโชว์นะครับ ก็ใส่ tag p นะครับ แล้วก็ใส่ description มันก็จะแสดงเป็น description แบบนี้ถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราอ่ะต้องการที่จะ get ข้อมูลพวกนี้มาแล้วก็โชว์นะครับ เรามีวิธีการทำงานง่ายๆนะครับด้วย พี เอช พี ผมจะสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เป็น index dot พี เอช พี นะ แล้วเราก็จะให้ ChatGPT ช่วยทำให้เรานะครับ โอเค ส่งโค้ดตัวนี้นะครับไปให้ ChatGPT นะ อืมก็คือจะมีเป็น ยู อาร์ แอล เอ พี ไอ นะครับ แล้วก็เราอยากจะได้อะไร I want to show data อันนี้ก็ใส่ type ไปใส่รูปแบบ format ไปนะครับ I want to show data to my P H P page make it look good please แล้วเราก็ใช้เป็น bootstrap นะครับ จะได้ไม่ต้องใส่ ซี เอส เอส อะไรเยอะแยะนะครับ ซึ่งการที่ผมแนะนำทุกคนเนี่ย ผมจะแนะนำให้ใช้เป็น ChatGPT ช่วยนะครับ เพราะว่าในการเขียนโค้ดสมัยใหม่เนี่ย ความเข้าใจต้องมาก่อน ความต้องการต้องมาก่อน แล้วผลลัพธ์เนี่ย เราก็ให้เครื่องมือ เอ ไอ ช่วยเราก็ได้นะครับ โอเค ได้แล้ว ตัวนี้ยังเป็น index เอช ที เอ็ม แอล นะ เดี๋ยวผมจะลากตัวนี้มาใช้แล้วกัน โอเค ต้องเปลี่ยนชื่อตัวนี้ โอเค มันก็จะได้โค้ดแบบนี้นะครับ ก็อาจจะสงสัยนะว่าทำไมเป็นงี้ เพราะว่าเอ่อ พี เอช พี เนี่ยมันเป็น server side นะครับ เราต้องดาวน์โหลด Xampp มานะ เพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะใช้ พี เอช พี ได้นะครับ ทีนี้ผมก็จะรัน พี เอช พี ขึ้นมานะครับ ก็คือใช้ Apache นะ เราก็ไปที่ htdocs นะครับเอ่ออยู่ใน Xampp นะครับ กดตรง Explorer นะ แล้วก็เลือก htdocs ครับผม แล้วเราก็ไปลากไฟล์ที่เราทำไว้เนี่ยนะครับ มาไว้ในนี้นะ Copy นะครับผม Copy แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ ทีนี้นะครับเราก็จะมาเข้า localhost นะ localhost นะครับ แล้วก็เอา index ออกก่อนนะครับ แล้วเข้า localhost มันก็จะมีให้เราเลือกโฟลเดอร์นะครับ ผมก็จะเข้าไปที่ Good Stock นะครับ อ่า นี่หลังจากเข้ามา Good Stock เราก็จะมีสินค้าของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะ ซึ่งเอ่อมันค่อนข้างที่จะใหญ่โตมโหฬารเหลือเกินนะครับไซส์ของมัน ผมก็จะบอกให้ ChatGPT นะครับ ช่วยทำให้ขนาดมัน make sense ได้ไหมโอเค ค่อนข้างที่จะใหญ่นะ มีมีรีวิวอะไรต่างๆด้วยนะครับ อืมจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาปรับกันก็ได้นะ ไม่ไม่น่าจะยากอะไรตรงนี้ อาจจะให้มันมีสักสี่ตัวนะครับ ตอนนี้มันแสดงเป็นแบบสามตัวใช่ปะอ่าเราก็ลองปรับกันดูนะครับ เขาบอกว่ายังไง เขาบอกว่า products อ่า มันก็จะ for loop มาอย่างนี้นะ แล้วก็ใช้ bootstrap ตอนที่ทำการแบ่ง มันจะแบ่งไปที่ขนาดความสูงนะอ่าฮะเราให้มันสักสองร้อยได้ปะแต่ว่าเราอัปเดตนี้มันก็ไม่ไม่ขึ้นอยู่แล้ว ปิด VScode ไปก่อนอ่ะแล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ของ htdocs นะครับ มากดเปิดตรงนี้นะโอเค แล้วก็มาปรับนะครับอืมใช้ใช้ จี พี ที ปรับให้เราแล้วนะ โอเค อันนี้ก็จะดู make sense ขึ้นนะครับ ก็คือจะมีขนาดเป็นสี่นะไหนดูซิ ChatGPT เขาปรับยังไงเอ่ย อ่ะ นี่นะครับ ก็จะมีเป็นไซส์ตรงนี้ น่าจะหลักๆน่าจะเป็นตรงไซส์นี่แหละ G เหรอ ถ้าเราใช้เป็น จี สอง อะ ไม่เกี่ยว แสดงว่าไม่เกี่ยวกับ G นะ ตัวนี้เป็นขนาดของการ์ด อืม Product Card นะครับ Height เป็น สี่ร้อย ดูสิ จะมายังไงเอ่ย อ่าโหลดนานเหลือเกิน ไม่ใช่ว่า เอ พี ไอ มัน อ่า เอ พี ไอ มันเหมือนมันจะใช้ไม่ได้ไปแล้ววะ